สวัสดีค่ะค่ะวันนี้ค่ะก็อยู่กับเซลล์ปีใหม่นะคะ อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มน้ำเลือกสาขาเทิงค่ะ ตอนนี้ค่ะปีใหม่อยู่ที่โชว์รูม อีซูซุสาขาเทิงของเราเลยนะคะ วันนี้ค่ะเจอกันแบบนี้ช่วงบ่ายๆนิดนึงนะคะ เจอกันแบบนี้ก็ไม่พลาดเลยค่ะที่จะพาทุกท่านไปรีวิวอีกแล้วอ่ะสำหรับคันที่จะพาทุกท่านไปรีวิวในวันนี้นั้นนะคะ ก็ จะเป็นคันนี้เลยนะคะกับรถรุ่นนะคะ สี่ ประตู Hi-Lander หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ สีขาวมุก สวยแลดูเรียบหรูมากๆเลยนะคะ กับคันนี้นะ คันนี้ค่ะราคาอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นสองพัน บาทค่ะ รุ่นนี้มีให้เลือกสีนี้สีขาวมุก แล้วก็จะมีสีบรอนซ์เงิน สีดำ สีควันบุหรี่ แล้วก็สีส้ม รวมทั้งหมดแล้วก็มีให้เลือกอยู่ที่ ห้า สีกันเลยทีเดียวนะคะ ค่ะ เดี๋ยวปีใหม่พาทุกท่านไปรับชมใกล้ๆพร้อมๆกันเลยนะคะอ่าก่อนที่จะไปก็ฝากทุกท่านนะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้ปีใหม่นิดนึงนะคะสำหรับท่านใดค่ะ สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมค่ะ สามารถ inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ Facebook ส่วนตัว ปีใหม่ อีซูซุ เพจ อีซูซุ เชียงรายสาขาเทิง by เซลปีใหม่หน้าตาประมาณนี้ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ค่ะ เมื่อกดติดตามเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะไปเดี๋ยวปีใหม่พาทุกท่านไปรับชมคันนี้เลยพร้อมๆกันนะคะ ไปค่ะ กับคันนี้นะคะ สี่ ประตู Hi-Lander หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ สีขาวมุกและดูสวยเรียบหรูลงตัวมากๆเลยนะคะ ตอนนี้รุ่นนี้นะคะ ปีใหม่มีพร้อมส่งมอบเลยนะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สอง ตุลานะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คันนี้ยังว่างอยู่นะคะ ท่านใดสนใจสามารถ inbox สอบถามปีใหม่ตามลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพาทุกท่านไปรับชม detail รอบๆ พร้อมๆกันนะคะ กับคันนี้นะ สี่ ประตู Hi-Lander หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ สีขาวมุก ออกรถใช้เงินดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน กว่าบาทเองนะคะ ค่ะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ detail ไฟหน้ารายละเอียดของเขาเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ Isuzu Vision by แอล อี ดี นะคะ Super Daylight อยู่ภายในโคมเดียวกันกับ โปรเจคเตอร์เลยนะคะ ไฟสูงไฟต่ำอยู่ภายในหลอดเดียวกันนะคะ ดีไซน์ไฟเลี้ยวค่ะ ดีไซน์อยู่ด้านข้างตรงนี้นะคะ ออกแบบมาให้แยกออกจากโคมด้านบนมาอยู่ด้านล่างนะ ออกแบบเรียงเป็นแนวตั้งนะคะ รับกับในส่วนของไฟตัดหมอก ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วตอนนี้เป็นเกรด แอล ดี เอ ค่ะ ไฟตัดหมอกยังไม่ใช่หลอด แอล อี ดี นะ เป็นหลอดแบบ multi-reflector นะคะ แสงเป็นแสงสีเหลืองอยู่นะค่ะ กระจังหน้าค่ะ ตัวนี้ก็เป็นกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่สองชั้นนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Isuzu โครเมียมขนาดใหญ่ค่ะ ด้านล่างก็เป็นช่องระบายลมขนาดใหญ่นะ ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ สำหรับรุ่นนี้เลยนะคะ เป็นรุ่นที่ขายดีอีกรุ่นหนึ่งกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับ สี่ ประตูยกสูง ตัวเริ่มต้นถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นนะ เพราะว่าเริ่มต้นที่ แอล ดี เอ นะคะ แต่ก็หน้าตาก็ไม่ได้หล่อน้อยหน้าไปกว่าตัว Z หรือตัวตัวท็อปอะไรเลยนะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าหล่อมากๆเลยนะคะ อืม แต่ตอนนี้นะคะในเรื่องของล้อแม็กจะได้เป็นล้ออลูมิเนียมอลลอยนะคะ เป็นสีเงินแบบนี้นะค่ะ เป็นเป็นเงินเงินตะกั่วเนาะดีไซน์ลักษณะของล้อแม็กดีไซน์ออกแบบมามีลักษณะเป็นก้านคู่สลับกับก้านเดี่ยวไปมา ยางจะได้เป็นยาง Bridgestone นะคะ ซีรีส์ยางตัวนี้อยู่ที่ สองห้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะคะ และช่วงล่างช่วงล่างสุดเลยนะคะ รุ่นนี้ก็ คงเป็นนะคะ คอยสปริงนะคะ อิสระปีกนกสองชั้นมาพร้อมกับโช้คอัพแก๊สเหล็กกันโคลงนะ ช่วยในเรื่องของความนุ่มนวลและยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะ โลโก้ Hi-Lander เป็นโครเมียมอยู่ด้านข้างนะคะ ไฟเลี้ยวอยู่ภายในกระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นหลอด แอล อี ดี มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับตัว แอล ดี เอ ของเรา ตัวนี้สำหรับท่านใดที่ไม่ชอบล้อแม็กเดิมๆแบบนี้ออกจากศูนย์นะ ก็สามารถไปใส่ล้อแม็กแปลงหล่อนะคะ เพิ่มเติมได้ก็ถือว่าจะจบหล่อกันเลยทีเดียวนะ ตัวนี้ค่ะมือจับรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ บันไดข้างซ้ายขวาจะเป็นแบบสีทูโทนนะคะ สีดำตัดกับสีเทาตะกั่วเนาะอืม ด้านหลังค่ะแชสซีนะ เป็นแชสซีขนาดใหญ่ค่ะ ออกแบบมาให้มีลักษณะสอดประกบกันสามท่อนนะคะ ช่วยในเรื่องของการบรรทุกน้ำหนักได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และช่วงล่างแบบล่างสุดเลยนะคะ ตัวนี้ก็นะคะจะเป็น แหนบเหนือเพลานะคะ มีแหนบมาให้ทั้งหมดอยู่สามแผ่นด้วยกันนะคะ และในส่วนของอ่ะลึกนิดนึงนะคะ ในเรื่องของ ยางอะไหล่นะคะ ยางอะไหล่ก็จะเป็นล้อกระทะอยู่นะ อืม <laughs> เอาให้สุดๆไปเลยนะคะ ทุกเม็ดนะ ค่ะ ถัดมาด้านหลังค่ะ ในส่วนของไฟท้ายนะ ไฟท้ายดีไซน์มาใหม่นะคะ มีลักษณะเป็น Duo Sonic หลอด แอล อี ดี นะคะ เวลาเราเหยียบเบรกนะ แสงไฟจะส่องสว่างรอบๆวงด้านบน ด้านล่างส่องสว่างพร้อมๆกันค่ะ ก็ให้ความสว่างชัดเจนก็เพิ่มความปลอดภัยและลดการเกิดอุบัติเหตุให้กับผู้ขับขี่ได้ดียิ่งขึ้น และข้อดีอีกตัวหนึ่งของเขาก็อายุการใช้งานยาวนานด้วยนะคะ แอล ดี เอ ค่ะ จะไม่มีสัญลักษณ์ตรงนี้เนาะ แต่ก็จะมีคำว่า ดี ดี ไอ มาข้างล่างแบบนี้ค่ะ มือจับด้านหลังนะคะ เป็นโครเมียมมาพร้อมกล้องมองหลังแบบ built-in นะคะ โลโก้ อีซูซุ ดีแม็ค เป็นโครเมียมนะคะ กันชนท้ายค่ะ Aerodynamic ค่ะ built-in สีเดียวกับตัวรถนะ ออกแบบขึ้นลงสอง step ค่ะ อืม ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมนะคะ สามารถ inbox หาปีใหม่ได้เลยค่ะ ตามลิงก์ด้านล่างตรงนี้นะคะ ยังพร้อมส่งมอบอยู่นะคะ รุ่นนี้นะคะ เน้นย้ำเลยออกรถจ่ายเริ่มต้นเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะ สนใจ inbox หาปีใหม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมด้านในนิดนึงค่ะ รุ่นนี้ค่ะ กุญแจจะเป็นกุญแจลักษณะประมาณนี้นะ เป็นกุญแจรีโมทนะคะ เปิดมาด้านในค่ะ แผงประตูตัวนี้ก็ยังคงเป็น soft touch นะ หุ้มด้วยผ้าเป็นผ้าพรีเมียมค่ะ ปุ่มควบคุมต่างๆ ออกแบบมาล่าสุดใช้งานง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้น ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นระบบไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านในค่ะ ในส่วนของคอนโซลนะ ตัวนี้ก็จะมีถุงลมนิรภัยมาให้อยู่สองลูกด้วยกัน ซ้ายขวา เครื่องเล่นก็เป็นเครื่องเล่นทัชสกรีนนะคะ ขนาด เจ็ด นิ้ว รองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto มาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ แอร์ก็จะเป็นแอร์ manual สามจุดนะคะ ที่ทางลมแอร์ พัดลมแอร์ น้ำยาแอร์นะคะ มีไลท์ฟ้ากระจกหลังนะ แล้วก็ปุ่ม เอ ซี มาให้ด้วยค่ะ ช่องเสียบ ยู เอส บี เอ็ม พี สาม อยู่ด้านล่าง อันนี้ก็เอาไว้ต่อสำหรับติดกล้องหน้าอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ถัดมาในส่วนของเกียร์นะคะ ก็มีลักษณะช่วงชักสั้นเนาะ <laughs> ค่ะ เวลาเข้าเกียร์ถอยก็เอามือสอดแบบนี้นะคะ ดึงขึ้นนะ เข้าตำแหน่งเดียวกับเกียร์หนึ่งเลยนะคะ เข้าเกียร์ง่ายและแม่นยำยิ่งขึ้นเนาะ ถัดมาในส่วนของพวงมาลัยค่ะ ด้านซ้ายก็เป็นปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยเนาะ ลักษณะดีไซน์ของนี่ก็จะเป็นแบบมีลักษณะเป็นสามก้านใหญ่ๆหนึ่ง สอง สามนะคะ จับกระชับมือยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็พวงมาลัยเรายังสามารถปรับได้สี่ทิศทางก็จะมีสลักอยู่ด้านล่างตรงนี้เนาะก็จะมีแบบขึ้นลงเข้าออกประมาณนี้นะคะ อืม ดันนิดนึงนะคะ พอดีมือนึงถือกล้องอยู่นะ อืม ตรงนี้ก็จะเป็นแบบปรับไฟหน้าออโต้ได้สี่ระดับนะคะ ขับขี่ทั่วไปอยู่ที่ศูนย์นะคะ สามร้อยโลอยู่ที่หนึ่ง หกร้อยโลอยู่ที่สอง สาม ก็ลองไปปรับใช้งานดูอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ใส่แก้วน้ำเนาะ อืม ไปรับชมนะคะ ในส่วนของห้องโดยสาร เออลืมไป <laughs> นิดนึงนะคะ ในเรื่องของดีไซน์ของเบาะรุ่นนี้ค่ะ ก็ดีไซน์ของเบาะ เปิดให้ดูนิดนึงนะ ค่ะ ตอนนี้เบาะก็จะเป็นเบาะผ้าพรีเมียมนะคะ อ่า เป็นเบาะผ้าพรีเมียมนะ เย็บด้วยด้ายเป็นด้ายสีเทาค่ะ ลักษณะการออกแบบของเบาะก็สังเกตปีกข้างซ้ายขวาจะมีขนาดใหญ่ค่ะ เวลาเรานั่งก็จะรับกับสรีระของเราช่วยในเรื่องของการผ่อนคลาย ลดการเมื่อยล้าขณะที่เราเดินทางไกลๆได้ด้วย แต่ข้อที่ขาดไปสำหรับ แอล ดี เอ ก็จะมีในเรื่องของปรับสูงต่ำรุ่นนี้ยังไม่มีมาให้นะคะ ห้องโดยสารพื้นที่เหนือศีรษะจรดที่วางเท้าก็ถือว่ากว้างขวางมากๆกันเลยทีเดียว เปิดประตูด้านหลังนิดนึงค่ะ นี่ก็จะเป็นแบบ soft touch คล้ายๆแบบแผงประตูด้านหน้าเลยก็เป็นผ้าผ้าพรีเมียมนะ ด้านล่างก็ใส่ขวดน้ำได้ หนึ่งจุดห้า ลิตรเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้ แอล ดี เอ นะคะ ยังไม่มีในส่วนของแอร์หลังมาให้ แต่จะเป็นแบบช่องใส่ของอเนกประสงค์มาแทนนะคะ แล้วก็เสียบ ยู เอส บี เอ็ม พี สาม เนาะ แต่ถ้าแอร์หลังจะมีตั้งแต่เกรด Z ขึ้นไปนะคะ กว้างขวางจริงๆสำหรับห้องโดยสารของเรานะคะ ก็วิธีพับเบาะก็จะมีสลักอยู่ด้านในนี้ ไม่ไม่ดึงถุงนะ ก็จะแบบดึงด้านในออกมาดึง สลักด้านบนลงไปนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ หรือจะดึงด้านล่างขึ้นมานะคะ ก็จะมี สลักอยู่ตรงนี้ดึงขึ้น อืดประมาณนี้ <laughs> ใช้พลังนิดนึงนะคะนะคะ ก็จะมีตะขออยู่ตรงนี้นะ อืมดึงขึ้นมันก็ อืม ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพาทุกท่านไปรับชมในส่วนของห้องเครื่องนิดนึงนะคะ สำหรับรุ่นนี้ค่ะ เป็นเครื่องยนต์ พันเก้าร้อย แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะคะ มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยนะคะ เซ็นเซอร์ เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ ซึ่งก็มีมาในทุกรุ่นแล้วนะคะ กับ All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลกของเรา และข้อดีของอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับเครื่องยนต์ของเราจะมีการจัดวางให้ เยื้องหลังเพลาหน้านิดนึงนะคะ ช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนักและยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคันนี้เลย สี่ประตู Hi-Lander หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ สีขาวมุก สวยเรียบหรูนะคะ และดูลงตัวมากๆเลยกับคันนี้นะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นสองพัน บาท รุ่นนี้ก็จะมีให้เลือกสีขาวมุก สีบรอนซ์เงิน สีดำ สีส้มนะคะ แล้วก็สีเทาควันบุหรี่ มีให้เลือกทั้งหมดอยู่ ห้า สีด้วยกันนะคะ แต่สีอื่นนั้นนะคะ ราคาจะถูกกว่าสีขาวมุกไปอีกที่ เจ็ดพัน บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็สามารถ inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยค่ะ ปีใหม่มีบริการรับจองถึงบ้านนะคะ บริการรับจองออนไลน์ ลูกค้าโอนเงินจองเข้าบัญชีบริษัทค่ะ มั่นใจปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริการทำสัญญาถึงหน้าบ้านเลยนะคะ สัญญาอนุมัติแล้วเราค่อยนัดรับรถกันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ ปีใหม่ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่อุตส่าห์รับชมคลิปปีใหม่จนจบ ยังไงก็รบกวนนะคะ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปีใหม่นิดนึงนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ปีใหม่ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ ช่องทางการติดต่อ Facebook ส่วนตัวปีใหม่ อีซูซุ หรือเพจ อีซูซุ เชียงรายสาขาเทิง by เซลปีใหม่ อีซูซุ หน้าตาประมาณนี้นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ปีใหม่ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ